ก็ขอแสดงความยินดีกับเอ่อช่อง Spite เจ็ดสามศูนย์ห้า ด้วยผมนะเป็นผู้ได้รองชนะเลิศครับผมนะการแข่งขันประกวดบ้านตอน แปดพัน subscriber ของผมนะฮะโอเคก็หากใครสนใจก็ไปกดติดตามเขาได้ส่วนคลิปนี้ก็ไปดูคลิปของผมกันเลยครับผม
โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham ที วี นะครับ วันนี้จะมาทำคลิปอะไรจะทำคลิปเออรีวิว map กับผมนะฮะ ใน Minecraft Edition เวอร์ชันเออหนึ่งจุดสองครับผมนะฮะ อ่าก็มีคนก็ฝากผมมารีวิวก็ผมนะฮะ ซึ่งผมจะบอกเจ้าของชื่อละกันนะว่าเขาชื่ออะไร เดี๋ยวเขาไปมุมมองกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ โดยแบบนี้ผมถูกสร้างโดย Hunter เอ่อ Zgg ครับผมนะครับ แล้วก็เอ่อ bosycat สามครับผมนะ ผมจะทิ้งลิงก์ เออเจ้าสองช่องนี้ไว้ใต้คลิปละกันนะผมนะฝาก subscribeช่องนี้ด้วยละกันนะผมนะฮะอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็แบบนี้ก็คือก็มีข้อความจะรับสู่ map นะผมแบบนี้คือแบบ Seven Eleven นั่นเองครับผมนะฮะนี่ก็ยินดีต้อนรับสู่แอป Seven Eleven นะครับ ก็ถูกสร้างโดยยูทูบเบอร์สองคนนี้ครับผมนะฮะนี่ครับผมโอเค เราจะเริ่มทำการเออรีวิว map นี้กันเลยดีกว่าครับผมนะฮะเราจะมาเริ่มจากลักษณะภายนอกของมันก่อนนะผมนะฮะนี่ภายนอกก็จะเป็นแถบสามสีแบบของ Seven Eleven นะผมนะครับอ่าแล้วก็ข้างนอกจะมีการจัดของต่างๆครับผมนะครับนี่อย่างเราจะมาเริ่มดูจากเออ ฝั่งนี้ก่อนละกันนะฝั่งนี้เองก็จะมีเออกวนกล้อง ซี ซี ที วี หรือเปล่าผมนะครับตรงนี้ไม่แน่ใจแล้วก็มีป้ายโฆษณาอันเดียวของเซเว่นนะครับ อันนี้จะเป็นโฆษณาสิ่งของเซเว่นต่างๆครับผมนะฮะนี่แล้วก็เออจะมีตู้กดไข่น้ำผมนะฮะนี่ครับผมนะครับเออโคตรเฟี้ยวผมนะครับเฟี้ยวมากผมนะฮะ ไม่รู้ใช้ได้ป่ะนะปุ๊บ โอ้ใช้ได้ด้วยผมนะฮะเฮ้ยทำงานด้วยผมนะตู้กดน้ำทำงานได้ผมนะฮะสุดยอดไปเลยผมนะครับนี่ แล้วก็นี้ต่อมาผมอันนี้น่าจะเป็นเอ่ออันนี้น่าจะเป็นเออแบบ ตู้ เอ ที เอ็ม ครับผมนะฮะที่ผมเดาผมนะครับนี่ตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะแล้วก็มีป้าย เอ ที เอ็ม แล้วก็มีการใช้แบนเนอร์ด้วยนะครับสุดยอดไปเลยผมนะฮะ ต่อมาอันนี้ผมอันนี้ไม่รู้ผมไม่รู้กันคืออะไรผมไม่เดาผมผมเดาว่าเป็นเออร้านขายลูกชิ้นปิ้งครับผมนะฮะเงอ ร้านขายลูกชิ้นปิ้งอะไรพี่มิมันใช้ถังน้ำพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่เดาเป็นร้านขายลูกชิ้นปิ้งแล้วกันนะฮะนี่มีอันนี้คนขายผมนะเป็นหัวกะโหลกอย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดเลย แล้วก็มีป้ายโฆษณาต่างๆครับผมนะฮะปึ๊บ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 นี่นะผมแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนตู้แบบรังแกะแอปเปิลนะผมนะฮะนี่ครับผมแล้วก็สามารถที่จะเออ เปิดมันได้ผมนะเดี๋ยวผมลองให้ดูผมนะเราสามารถเปิดลังได้ผมนะครับปุ๊บนี่เปิดลังได้ผมนะ shulker จะเปิดขึ้นมาแล้วก็ปิดทะลุลังนี่ไปครับผมนะฮะยอดไปเลยฮะกริชไมค์คราฟนะผมนะฮะอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเออประตูทางเข้าร้านไม่ใช่ประตูอัตโนมัติแต่อย่างใดประตูแบบธรรมดาผมนะครับเซเว่นประตูสองแบบคือประตูผลักกับประตูอัตโนมัตินะฮะอันนี้เป็นประตูผลักครับผมนะฮะมีลูกค้าด้วยเออ อันนี้ก็มีป้ายโฆษณาอีกแล้วผมนะครับป้ายโฆษณาอ๋อแล้วก็มีเอ่อป้ายโฆษณาอีกเช่นเคยผมนะครับแล้วก็ตรงนี้ผม ตรงนี้น่าจะเป็นเออเหมือนตู้เติมโทรศัพท์ก็ผมนะที่ผมเดาผมนะครับนี่นะฮะอาจจะใช่นะครับแล้วก็ตรงนี้มีกล้อง ซี ซี ที วี อีกแล้วผมนะครับ ซี ซี ที วี ด้วยนะฮะอ่า ดูด้านข้างกันบ้างครับผมนะฮะด้านข้างเออตรงนี้เหมือนจะแบบที่ระบายอากาศหรืออะไรสักอย่างครับผมนะตรงนี้ผมมีสายไฟอะไรอย่างงี้ผม มีเอ่อจานดาวเทียมด้วยผมนะครับนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยมีเอ่อหน้าต่างตรงนี้ด้วยผมนะครับนี่แล้วก็มีเออเหมือนที่วาง อะไรสักอย่าง ซี ซี ที วี หรือเปล่าไม่แน่ใจผมนะฮะแต่ข้างหลังตรงนี้จะโล่งๆครับผมนะครับ แล้วก็มีอีกทีนึงก็ตรงนี้ครับผมนะครับ นี่ตรงนี้เหมือนจะเป็นเหมือนที่ล้างมือล้างเท้าผมนะครับสำหรับเออพนักงานเซเว่นครับผมนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะมีม้านั่งด้วยครับผมนะครับเป็นม้านั่งของเซเว่นปกติจะมีม้านั่งด้วยแหละแต่ตรงข้างหน้าไม่มีที่เขาเลยไว้ข้างหลังแทนครับผมนะครับเออ แล้วก็ตรงนี้ครับผมตรงนี้ก็จะมีเออเหมือนแบบหน้าต่างเช่นเคยครับผมนะครับแล้วก็จะมีเออเหมือนตู้อันนี้ผมนี่จะเป็นตู้ปั่นน่าจะเป็นตู้ไฟฟ้าของเซเว่นนะผมนะครับ แบบเหมือนแหล่งกระจายไฟไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่าเราเปิดไปข้างในมีอะไรผมนะครับลองเปิดดูปุ๊บนะครับ นี่ข้างในก็จะพบกับเออสีดำๆนี่ผมนะครับเป็นบูนะผมนะครับไม่มีอะไรผมนะครับ โอเคส่วนตรงนี้ตรงนี้คงไม่ต้องบอกผมตรงนี้คือเออคอมเพรสเซอร์ของแอร์ผมนะสามอันนี้นะฮะเซเว่นก็ติดแอร์ต้องมีคอมเพรสเซอร์แอร์ด้วยนั่นเองครับผมนะครับอ่านี่นะครับแล้วก็มีสายตรงนี้ต่ออีกครั้งครับผมนะครับ มีปุ่มไม่รู้ปุ่มอะไรนะฮะทีนี้เราจะเข้าไปในเซเว่นกันเลยครับผมนะครับนี่ผมขอถือดาบไปแล้วกันผมไม่อยากให้ของในเซเว่นพังนะฮะ ผมเลยหยิบดาบมาเผื่อด้วยนั่นเองครับผมนะครับนี่นะครับปึ๊บปึ๊บมันทุบบล็อกไม่พังไงดาบนะฮะอ่า โดยข้างในตรงนี้ผมตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อโซนอาหารครับผมนะครับมีตรงนี้ตรงนี้ผมเดาน่าจะเป็นเหมือนที่เขาปิ้งไส้กรอกหรือปิ้งอะไรสักอย่างครับผมนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อร้านขายอาวุธครับผมนะครับไม่ใช่อาหารนะผู้ผิดนะอาวุธนะฮะเออ ตรงนี้ก็มีเอ่อพวกดาบอาวุธต่างๆครับผมนะครับอ๋ออาวุธนะครับ อุปกรณ์แล้วก็มีเตียงขายด้วยนะเว้ยเฮ้ยสุดยอดแล้วตรงนี้เป็นร้านขายหนังสือตรงนี้ขายหนังสือด้วยผมนะครับ อ๋อนึกแล้วนี่มันตู้ขายไอติมนี่หว่าเออตรงนี้เป็นตำแหน่งตู้ขายไอติมครับผมนะฮะปกติของเซเว่นนะครับ ผมไม่รู้ตรงนี้ใช่หรือเปล่าผมนะครับโอเคช่างมันนะผมนะครับตรงนี้ผมเปิดประตูไว้ที่ปิดไว้ก่อนผมนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำครับผมเขามาดูห้องนึงรอบหนึ่งปรากฏว่าผมอัดรีวิวแล้วมันเจ๊งไงตรงนี้มีห้องน้ำด้วยครับผมนะครับมีห้องน้ำมีรูปด้วยแล้วก็มีโถส้วมนะฮะเซเว่นนี่ดีมากครับผมมีห้องน้ำให้ลูกค้าด้วยสุดยอดไปเลยครับผมนะครับ แหมให้ผู้บริหารเซเว่นเซเว่นนี้นี่ดีดีครับผมนะครับ นอไม่ธรรมดาผมนะครับโอเค นี่ตัวม้าผมนะฮะอันนี้เป็นวิลเลจเจอร์ผมเสกมาเล่นๆนะผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเอ่อตู้ขายน้ำต่างๆครับผมนะถ้าเทียบกับเซเว่นปกติครับผมตรงนี้จะเป็นแก้วใช่ไหมน่าจะเป็นตู้ขายน้ำครับผมนะครับนี่นะครับมีหนึ่งสองสามสี่มีสี่ตู้ครับผมนะครับ เออแล้วก็ต่อมาผมนะตรงนี้เป็นขายอาหารนะผมนะครับนี่เป็นร้านขายอาหารจริงๆด้วยผมนะฮะอยู่ตรงนี้นั่นเองก็ขัดกับร้านขายอาวุธนั่นแหละนะครับ มีอาหารต่างๆมากมายเลยแล้วก็เออมีเออ golden apple ด้วยผมนะครับนี่ golden apple มีขายด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับผมนะฮะเออ ตรงนี้น่าจะขายเป็นพวกเอออุปกรณ์เตล็ดอย่างเช่นพวกเออกระดาษต่างๆครับผมนะฮะแล้วก็มีเออแร่ขายด้วยผมนะฮะมี diamond มีเพชรขายด้วยเซเว่นนะสุดยอดแล้วก็มีถ่านขายด้วยนะฮะ ผมอยากซื้อเพชรจากเซเว่นจังเลยราคาน่าจะสักกี่ล้านนะผมนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะผมนะครับเออเดี๋ยวไปดูของต่อไปกันดีกว่าผมนะโซนต่อมาผมนะครับโซนนี้จะเป็นเออโซนของ บล็อกที่มีค่าผมนะครับอ๋อตรงนี้ก็เป็นบล็อก ore อยู่ข้างหน้าอะไรอย่างงี้ผมนะครับบล็อก ore ผมนะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ข้างในนี้ก็มี ore ต่างๆผมนะมีเออ gold block อะไรต่างๆด้วยครับผม obsidian ก็มาผมนะ obsidian ขายในเซเว่น magma block diamond ore ผมนะครับนี่นะครับ diamond ore ก็มีขายนะครับ นอแล้วก็เออ glowstone ก็มีขายเช่นกันนะฮะโอเค ตรงนี้จะมีอะไรไหมเราหันไปดูครับผมนะครับปึ๊บตรงนี้มีห้องของพนักงานอยู่ครับผมแล้วก็ตรงนี้เออเป็นอาหารทะเลแช่อาหารแช่แข็งทะเลขายผมนะครับมีปลาปักเป้าปลาแซลมอนแซลมอนดิบแซลมอนสุกแล้วก็ปลาการ์ตูนแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเออปลาธรรมดาผมนะครับนี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเออเคาน์เตอร์ผมนะครับมีพนักงานเซเว่นครับผมนะฮะที่อยู่พนักงานเซเว่นนะแล้วก็พวกนี้แลกของได้ผมนะครับปึ๊บ โอเคก็เป็นพนักงานวิลเลเจอร์ธรรมดาทั่วไปนี่แหละผมไม่มีอะไรมากนะครับผมนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ตัวอื่นก็จะเหมือนกันนะผมผมลองเล่นมาแล้วผมนะครับแล้วก็จะถามว่าของนี้มีกล่องไหมกล่องนี้มีของไหมก็ตอบคือไม่มีครับผมนะครับปึ๊บก็เป็นกล่องว่างเปล่าเท่านั้นเองนะผมนะครับนี่นะฮะเออ แล้วก็ทีนี้จะไปดูในส่วนของพนักงานกันบ้างครับผมนะประตูทิ้งเอาไว้นะครับเผื่อวิลเลเจอร์เกินเองตรงนี้ก็จะเป็นเออเหมือนห้องเก็บของครับผมนะครับก็จะมีเออ storage นะครับ shulker box ต่างๆไว้เก็บของนั่นเองครับผมนะฮะนี่ปึ๊บ ปึ๊บนะฮะค้างนะฮะ จี จี ครับผมนะครับปึ๊บปึ๊บ โอเคตรงนี้ก็เป็นกล่องเก็บของธรรมดาทั่วไปครับผมนะครับอ่าเหมือนกันนะหมดเลยครับผมตรงนี้ก็เหมือนกันด้วยผมนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่แล้วก็ตรงไปเจอกับเออเตียงนอนของพนักงานครับผมมันมีเตียงนอนพนักงานทั้งหมดสี่เตียงด้วยกันนะผมนะครับนี่นะฮะสวัสดีคุณพนักงานพนักงานเดินไปแล้วผมนะครับเออ ตรงนี้ก็เชื่อมต่อกับข้างนอกร้านตรงนี้ครับผมนะครับออกมาเจอกับเออตู้ขายน้ำแล้วก็ ร้านตรงขายอาหารซีฟู้ดนั่นเองครับผมนะครับ ปึ๊บ อ้าวประตูติดอีกครับผมนะฮะปุ๊บ แล้วก็ตัวนี้เป็นข้างหลังครับผมคือจะเป็นที่สำหรับเติมน้ำสมมติว่าน้ำหมดอย่างเงี้ยเซเว่นก็จะมีเออบริการที่พนักงานเขาจะมาค่อยๆเปลี่ยนน้ำไปเรื่อยผมนะครับนี่นะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่ะน้ำหมดอย่างงี้ก็พนักงานก็ใส่น้ำตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเออลิ้นชักที่ผมว่าผมว่ามันชอบผมชอบนะฮะคือมันเป็นแบบดูเหมือนลิ้นชักจริงๆครับผมนะฮะนี่ ถ้าเรากดเปิดเนี่ยกดเขามันก็จะเปิดแล้วผมนะครับปึ๊บนะฮะ open นะครับผมเปิดลิ้นชักนี่ก็ประมาณใช้ลิ้นชักได้ของของใส่ได้ผมนะปึ๊บปึ๊บ นี่นะฮะเราใช้ลิ้นชักได้กดใช้ทีก็เปิดผมนะฮะปึ๊บเดี๋ยวของออกมาได้ผมนะครับอันนี้ใช้งานได้จริงครับผมหน้าตาเหมือนลิ้นชักจริงๆครับผมนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเอ่ออะไรสักอย่างเป็นแบบที่ cooling ครับผมนะครับเออ ก็จบลงไปแล้วสำหรับเอ่อคลิปรีวิว map ครับผมนะฮะเซเว่นนะผมก็หากสนใจจะโหลดผมจะทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้ใต้คลิปนะผมนะฮะแล้วก็หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมชอบมากกด subscribe สวัสดีขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย